เด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่ง ทะเลาะกับแม่ของตัวเองด้วยเรื่องอันน้อยนิด ด้วยความที่เป็นวัยรุ่น หุนหันพลันแล่น ทำให้เด็กสาวเดินออกจากบ้านไปในทันที ด้วยความรีบ และต้องการประชดแม่ ทำให้เธอเดินทางโดยที่ไม่ได้นำเงินติดตัวไปด้วยแม้แต่บาทเดียว ดึกแล้ว หิวก็หิว เดินทางจนมาถึงร้านขายอาหารตามสั่งแห่งหนึ่ง ด้วยความหิว ทำให้เธอเดินเข้าไป และมองด้วยสายตาหิวโหย ชายเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่ง เห็นเด็กสาวมองด้วยสายตาที่แสดงความหิว จึงเกิดความเมตตา ชายเจ้าของร้านได้เรียกเด็กสาวเข้าไป และจัดการทำข้าวผัดให้เด็กสาวหนึ่งจาน โดยไม่คิดเงิน เด็กสาวกล่าวขอบคุณ ในขณะเดียวกันก็ทานข้าวผัดด้วยความรวดเร็ว ด้วยความหิว ทันใดนั้น เด็กสาวก็ได้ร้องไห้โฮออกมา ชายเจ้าของร้านจึงถามด้วยความแปลกใจว่า อ้าว เป็นอะไรไปล่ะ ร้องไห้ทำไมเหรอ เด็กสาวกล่าวไปด้วย ร้องไห้ไปด้วยว่า คิดไม่ถึงว่าในโลกนี้ ยังมีคนที่มีจิตใจดีอย่างคุณลุงอีก ที่ยอมให้หนูกินข้าวโดยไม่คิดเงิน จากนั้นเด็กสาวก็เล่าให้เจ้าของร้านฟังว่า เธอทะเลาะกับแม่จึงเดินออกจากบ้านมาเลย เมื่อเจ้าของร้านได้ฟังสิ่งที่เด็กสาวเล่าให้ฟัง เขาหัวเราะจนท้องแข็ง เด็กสาวสงสัยว่า นี่มันเป็นเรื่องตลกหรือไง ชายเจ้าของร้านจึงกล่าวกับเด็กสาวว่า ฉันเพิ่งรู้จักกับเธอเมื่อครู่นี้เอง แล้วก็เลี้ยงแค่ข้าวผัดจานเดียวเอง เธอรู้สึกซาบซึ้งถึงขนาดนี้เลยเหรอ แต่แม่ของเธอทำข้าวผัดให้เธอกินมาตั้งแต่เกิด แต่เธอกลับไม่พอใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆ นี่ยังไม่น่าหัวเราะอีกเหรอ คำพูดของชายเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง ทำให้เด็กสาวได้คิด เธอจึงเดินทางกลับบ้าน ตั้งใจจะไปขอโทษแม่ เมื่อเธอไปถึงบ้าน แม่ของเธอรีบออกมารับ และกอดเด็กสาว นอกจากจะไม่ตำหนิแล้ว ยังรีบบอกกับเด็กสาวว่า หิวไหมลูก เดี๋ยวแม่จะไปทำข้าวผัดให้กินนะ จบไปแล้วค่ะ สำหรับเรื่องข้าวผัดหนึ่งจาน ขอขอบคุณข้อมูลจาก prakal.wordpress.com และขอได้รับความขอบคุณจากช่องสรรหามาเล่าสู่กันฟัง สุดท้ายนี้ อยากจะกล่าวเพียงว่า ในชีวิตจริง มีบางคนที่ทำสิ่งดีๆให้กับเรา แต่เพียงเพราะว่าพวกเขาเป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อนสนิท เป็นลูกน้อง หรือมิตรสหาย ทำให้เรามองไม่เห็นความสำคัญ และมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไป แต่กลับไปชื่นชมและให้ความสำคัญกับคนอื่น ที่ทำดีกับเราเพียงไม่กี่ครั้ง โดยลืมนึกถึง คนใกล้ตัวที่ทำดีกับเรามาโดยตลอด ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังอยู่เสมอ หากชอบ โปรดแชร์ให้กับลูกหลานที่เป็นวัยรุ่น ให้พวกเขาได้ฟัง เพื่อจะเป็นประโยชน์ในชีวิตของพวกเขาไม่มากก็น้อย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ